อัดแล้วครับ นี่ทุกคนมองหน้ากัน <laughs> มองมาที่กล้องกันหมด <laughs> มันมีอะไรนะครับ นี่ครับ นี่ครับไม่รู้เขาไปไหน เข้ากล้องกันทีละคน นะครับแต่งตัวกันหมดแล้วอ้าวถุงมือไปไหนวะเนี่ย อ๋อถุงมืออยู่นี่ เราอยู่แม็กนะครับโดนัล หมวกสวยครับ HJC ลายนี้ สวยมาก นี่ครับ
ครับสวัสดีครับขับรถดีครับพี่มา
กลับกันละ แล้วเราจะไปไหนกันต่อ
ตอนนี้แหละหลัง3 ทุ่มเดี๋ยวผมมาก่อนเลยเดี๋ยวพี่ค่อยออกมา มาก่อน จริงรอบนี้ผมแก้ตัว
ผมเห็นแล้ว
ผมแก้ตัว จริง ไม่ผมมาก่อนคอยดูไม่เชื่อผมมาก่อน ผมมาก่อน3 ทุ่ม พี่นนท์
ไปไหนกันดี อ๋อตอบบลูทูธด้วยครับ ไม่รู้ขี่วนแป๊บนึงแล้วก็กลับเลยไหม ตรงไหนดี ลั่นกันหมดเลย
ปารีครับผมไปด้วยนะครับ
เฮ้ย พี่จะยกล้อนะ
เดี๋ยวผมเกาะตรงไหนพี่ได้น่ะ
เอาไงเดี๋ยวนะมากับเพื่อนปะ
หมาไม่มีเพื่อนเลย
อ้าว
ยกล้อ
เดี๋ยวนะ เอาไงดีวะ ไป หมวกก็ไม่ได้เอามา
ก็นั่นน่ะสิ
สอนใครไปก่อนได้ปะ
ยกล้อปะยกใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมไปพี่คนนี้ก็ได้
เกาะดีๆนะ เอา ลืมกุญแจครับพี่น้อง ชิป กุญแจอยู่นี่โอ้ เกือบหากุญแจไม่เจอ ปึ๊บโอ้ย อ้าวมาพอดี ฮัลโหล ฮัลโหล เนี่ยกำลังขับรถอยู่ เขาบอกขับวนไปพูนซับแล้วก็กลับเลยมั้ง ขับรถเล่นไม่ได้ขับรถกันเลยนั่งคุยกัน อ๋อโอเคไม่เป็นไรไม่น่ามีอะไรหรอก จ้าจ้า ไปไหนอะ ไม่รู้เนี่ยไป ไปดิที่ไหน ไปไหนกันอะ เฮ้ยหรือไปส่งน้องเนี่ย
ขอยืนร้อยนะ
ฮะ
ขอยืนร้อยนะผมตามไม่ทัน
ขอ100
ยืนร้อยยืนร้อย
ยืน100โอเค
นะเมื่อกี้นะ
ไปส่งน้องวะ เอาไง ไปไหนเมย์ไปตามไปเลย แถวบ้านมีตำรวจปะ
บ้านมีตำรวจเปล่าไม่มี
ไปส่งนี่ปะล่ะ
ส่งใคร
ส่งทางเนี่ยข้างหลังเนี่ย ขับไปทางโน้นแล้วก็กลับ ไปเลยเอาพี่ไปดู
นำเลย
เอา ได้ให้นำจะยกล้อซะหน่อย ยูเทิร์นกลับนะ ไปแล้วครับผม ยังไม่รู้จะไปไหนกันนะครับผม ล้อลื่นครับ ด้านหลังมากันอยู่นะ มากันครับ สัก รอ M slash ด้วยนะครับผม เราก็ต้องรอกันนะ ไฟเขียวครับพี่น้อง โอ้ถนนมีน้ำนะครับอันตรายครับ คนข้ามถนนนะครับต้องระวังครับ เอาแต่พอเหมาะพอควรครับผม เข้าไปนะครับ ไปละ รอ ยกล้อมันเลยครับพอละถนนใหญ่ รอรถโล่งค่อยไปครับผม ขับชิวแป๊บนึงครับ ดึกแล้วครับเที่ยงคืนครึ่ง
จะไปลั่นที่อื่นต่อพี่
ก็ได้นะ
ผมลง
ไปที่ไหนอะ
ถ้าผมไม่อยากกลับบ้านอ่ะ
ไปที่ไหนอะ
ที่ไหนก็ได้อ่ะบ้าน
อ้าว
ถนนสายนี้ยังไม่ตำรวจ
โอเค เราจะไปไหนวะเนี่ย เราก็ไม่รู้จะไปที่ไหนเนาะ ใครจะไปนำไปเลยก็ได้มั้ง ไปทางไหนแล้วเนี่ยครับ เราจะไปทางไหนเนี่ย เดี๋ยวนิดนึงครับ เราจะไปทางไหนแล้วเนี่ย สายไหนจะไม่มีตำรวจวันนี้ แค่จะมาขี่รถเล่นกันนี่ก็ต้องมาคอยระวังตำรวจนะ ทำไงดีเดี๋ยวเนี่ยทีนี้ ขวานี่เปล่าวะ มีตำรวจปะวะ ขวาดีปะ ใส่ได้ไปเส้นเดิมครับเชียงรากครับ เราจะเลี้ยวขวาไปดีไหมเนี่ย ขวาดีไหมวะขวาก็ได้ปะ เอาไงดีซ้ายขวา ขวาไปก็ได้มั้ง ขวาไปก็ได้ไป จัดไปวนรอบหนึ่งครับผม เส้นนี้ปะ อ๋อคลิปนี้จะซัด เลนสแลชรอไม่ทันครับ เอาไงซัด200เลยไหม โอ้นี่แต่ละคันไปกันหมดละ ต้องรอน้องด้วยนะเนี่ย ไปกันก่อนเลย เดี๋ยวเราซัดตามไปครับผม เอาไฟดับอีกโอ้ เอาน้องรอทำไมเนี่ย